นายกรัฐมนตรีอนุทิน ชาญวีรกูล ยืนยันว่าพร้อมสำหรับการเลือกตั้งแล้ว และเชื่อว่ามีหลายปัจจัยที่อาจนำไปสู่การยุบสภาก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายอนุทินชี้ในกรณีที่พรรคภูมิใจไทย ชนะการเลือกตั้งซ่อมในจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนมีความเชื่อมั่นในพรรคและนโยบายของพวกเขาพรรคภูมิใจไทย พร้อมสำหรับการเลือกตั้งตลอดเวลาและเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่อาจเกิดขึ้นก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เขาแสดงความหวังว่าผลการเลือกตั้งในกาญจนบุรี จะไม่เพียงแต่ส่งผลต่อพี่น้องในจังหวัดนั้นแต่ยังส่งผลกระทบต่อประชาชนทั่วประเทศด้วย เมื่อถามเกี่ยวกับการชนะของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งซ่อมในจังหวัดศรีสะเกษ และกาญจนบุรีที่มีผลให้กระแสพรรคภูมิใจไทยดีขึ้นอนุทินกล่าวว่าเขาและทีมของเขาพยายามทำงานที่ดีที่สุด เมื่อถามเกี่ยวกับความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งอนุทินยืนยันว่าพร้อมตั้งแต่เขาถอนตัวออกจากรัฐบาลในเดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่สภาสามารถยุบก่อนการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญ แต่เมื่อถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับปัจจัยที่อาจนำไปสู่การยุบสภาก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อนุทินไม่ตอบโดยตรงแต่กล่าวว่ามีหลายปัจจัยที่อาจเกี่ยวข้อง และเมื่อถามว่าสภาจะยุบก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือไม่อนุทินไม่ตอบโดยตรงและรีบออกจากทำเนียบนายกรัฐมนตรีไปประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรที่กองบัญชาการทหารสูงสุดกองทัพบก